สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ ซ่อมเตานะครับ ราคาน่าจะเกือบแสนนะครับตัวนี้ เป็นเตา induction นะฮะชื่อมันก็เป็นน่าจะเป็น induction air นะฮะเพราะว่ามันมี นี่ครับมีตัวดูดอากาศอยู่ในตัวด้วย หลักๆนะครับมันที่ลูกค้ามาซ่อมก็จะเป็นอาการไฟไม่เข้านะตอนนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่จะมารีวิวก็จะรีวิวเรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งเคยซ่อมนะครับ แล้วก็เพิ่งเคยใช้งานเหมือนกัน รุ่นมันก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับผม อี เอ็กซ์ แปด เจ็ด เจ็ด แอล เอ็กซ์ สาม สาม อี เรามาดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงฮะผมก็ไม่เคยใช้งานนะ แต่เห็นมีปุ่มนี่ เปิดเครื่องตรงนี้ โอ้ เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ หน้าเตาก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ มันจะมีให้เลือกได้นะ หน้าเตาก็จะเป็นยิงยาวนู่นเลย สุดนู่น เราจะแบ่งเป็นสี่ก็ได้ โดยกดปุ่มตรงนี้ เห็นไหมเป็นสี่เตา หรือว่าจะเอาทั้งหน้าเตาให้เป็นเตาเดียวเลยก็ได้ เห็นไหม สมมติจะใช้เตานี้ก็กด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลือกของอ ความแรงนะ ถ้าผมจะเอาให้มันขึ้นก็จะเป็นตามนี้เลย นะครับ จะเอาหน้าเตาไหนก็กดสัมผัส นะครับ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมิ ผมจะให้มันเป็นหน้าเตาเดียวกันกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไป ไม่ต้องเลื่อนนะกดปุ่มนี้นะมันก็จะสวิตช์เป็น เป็นเตาหน้าเดียว หรือจะเป็นเตา สองหน้าก็ได้นะถ้าก็เป็นสี่หัวก็ได้ หรือว่าเป็น สองหัวก็ได้ แต่เป็นสองหัวยาว ดูแล้วก็ หรูหรานะ ส่วนเตาที่จะใช้กระทะที่จะใช้กับเตารุ่นนี้นะเป็นเตาเป็นกระทะเฉพาะนะ เป็นกระทะ induction นะครับ ใช้กระทะทั่วไปไม่ได้นะครับ ดูครับหน้าตาก็ประมาณนี้ แค่มารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยครับว่าเตา induction มันใช้งานยังไง หลักๆ เราต้องใช้งานให้เป็นก่อนนะ ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ